Zoom Fund Flow กันนะคะในรอบนี้คือด้วยความที่เราอยู่ในช่วงที่ทรัมป์กระเพื่อมขึ้นมาว่าเขาก็ไม่ปล่อยแล้วนะในแง่ของแบบ Tech War นะคะของจีนนะคะในรอบนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาคืนหนึ่งนะคะคืนหนึ่งอยู่ดีๆหุ้นที่มันเคยร่วงลงนะคะ 2% บ้างนะคะ 2% กว่าบ้างนะหมายถึงหุ้นสหรัฐนะในค่ำคืนนั้นน่ะ ถูกเอาคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบแวบเดียวมากแค่พริบตานะคะ แต่ในฝั่งของจีนไปแล้วนะเมย์หมายถึงพวกแบบฮั่งเซ้งฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน พอลงแล้วลงเลยนะโดนผลกระทบในรอบนี้นั่นแปลว่า เราอาจจะ happy กับภาพการแรลลี่ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐบิตคอยน์ทองคำ จะลืมไปว่าเรามีสงครามทางการค้าที่เราต้องจับตาเขาอยู่นะเพียงแค่เราลืมเขาไปแล้วนะคะเราลืมคุณทรัมป์กับคุณสีไปแล้วรอบนี้กลับมาเลยทำให้เราต้องมาฉุกคิดแล้วก็ทำให้เราแบบสะอึกขึ้นมาว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้อีกเราจะมีการปรับพอร์ตยังไงดีนะหรือเราต้องไปเพิ่มสัดส่วนทองคำนี้ไม่ได้ชี้นำนะคะแค่รู้สึกว่า หรือต้องไปเพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้เลยว่าอยู่ดีๆคุณทรัมป์เขาจะ ซัดอะไรขึ้นมาอยากจะออกนโยบายอะไรขึ้นมาอยากจะกีดกันใครขึ้นมาเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะรู้ในวิว ของแบบในมุม ผู้เชี่ยวชาญที่เมย์เรียนเชิญมาค่ะว่าโอ้ความผันผวนมันมีเยอะแบบนี้แล้วทองคำก็ขึ้นอ้าวขึ้นเอาแบบนี้ค่ะมันจึงทำให้เราอ่ะต้องเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วพอดีจังหวะมันก็มาบรรจบกันพอดีตรงที่ว่า งบ Q3 ก็ออกมาดีด้วยนะกลุ่มแบงก์อ่ะคือออกมาดีหลายตัวเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยคือถ้าเมย์ดูข้อมูลนะคะเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มแบงก์นะคะคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอทางผู้เชี่ยวชาญนะคะได้เทสนะคะอ่ะมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวเมย์ขอดูนะคะในงบกลุ่มแบงค์ที่ประกาศออกมาแบบดีหมดเลยนะคะในโซนของฝั่งสหรัฐนะคะเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันกับทางคุณกิติชาญนะคะบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยคุณกิติชาญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
เอาเรื่องไหนก่อนดีระหว่างคุณทรัมป์อาละวาดคุณสีหรือจะเอาเรื่องงบแบงก์
ครับ
Q3 ออกมาดีคะ
ครับก็จริงๆเมื่อกี้ฟังคุณเมย์เกริ่นนี้เกือบหมดเวลาแล้วครับนะ
ไม่หมด ก็รอคุณกิติชาญเซตระบบอยู่ไง
อ๋อ ยังไม่หมดนะ อุ้ยผมมาตั้งนานแล้ว
เอ้าเหรอคะ
ผมมาตั้งแต่คุณเมย์แล้วเมื่อกี้ยังกดช้อปปิ้งเลยตอนโฆษณาผมมาอยู่ standby แล้ว
ช้อปปิ้ง
เอออ่ะ ไม่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คืออย่าขนาดคุณทรัมป์อาละวาดเลยครับนะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับนะก็เอาคุณทรัมป์ก็ได้นะครับนะ
ค่ะ โอเค
จริงๆก็คือถ้าสังเกตเห็นนะครับนะก็จะบอกได้ว่า ตลาดเองเนี่ยนะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำ new high กันไปเรื่อยๆนะครับนะก็เหมือนกับว่าโอ้ทุกอย่างมันสดใส
อืม
ใช่ไหมครับนะแต่คุณทรัมป์ก็คงรู้จักกราฟเทคนิคดีนะครับนะโอ้ยมัน overbought ไปแล้วนะสูงเกินไปแล้วซื้อมากเกินไปแล้วต้องออกข่าวซะหน่อยนะเพื่อกดหุ้นให้ลงมาที่คุณเมย์พูดใช่ไหมว่าลงมา
<giggles> อา โอเค
2% เนาะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือมันก็คือเกิดเรื่องมาจากการที่จีนเองก็ออกมาควบคุมในเรื่องของการผลิตนะแล้วก็ส่งออกเรื่องของแร่หายาก
ค่ะ
นะซึ่งจริงๆอันนี้เราก็บอกไม่ได้นะว่าใครพูดก่อนพูดหลังนะแต่ว่าทางคุณทรัมป์เองก็บอกอ้าวอยู่ดีๆจีนพูดตรงนี้ขึ้นมานะทางจีนเองก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีการแจ้งสหรัฐไปแล้วนะว่าเราจะทำแบบนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะแต่ว่าหลังจากที่ทางด้านจีนเองมีการประกาศในเรื่องของการควบคุมการส่งออกแร่หายากแล้วก็การผลิตเนี่ยก็ทำให้คุณทรัมป์ออกมาขู่เลยว่าจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน
อืม อืม ค่ะ
100%
อืม
ใช่ไหมครับ นั่นก็เลยเป็นจุด เริ่มต้นนะของความผันผวนตลาดทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นนะว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดสงครามการค้ากันอีกรอบใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีข้อพิพาทในการค้าเพิ่มเติมเข้ามาไหมนะครับแต่ว่าถ้าเราติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะพบว่าหลังจากนั้นไม่นานนะจีนก็ออกมาบอกว่าอ้าวถ้าสหรัฐคิดภาษี 100% ฉันก็พร้อมตอบโต้นะก็คือเอากลับเนี่ยไม่เอาแบบคือไม่โกงกันนะครับนะก็คือคุณแรงมาคุณขึ้นภาษีมาฉันก็ขึ้นกลับ
อืมๆๆ ค่ะ
นะหลังจากนั้นอีกแป๊บนึงคุณทรัมป์ก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรยังไม่ได้ขึ้นนะให้รัฐมนตรีคลังมาพูดนะครับนะว่ายังไม่ได้รีบจะขึ้นก็ดูท่าทีของจีนก่อนนะซึ่งมันรวดเร็วมากนะถ้าสังเกตดีๆก็จะพบว่านะโดยปกติแล้วเนี่ยคุณทรัมป์เองเนี่ยเวลาแบบออกมาจะขึ้นภาษีออกมาขู่มาอะไรเนี้ยก็คือจะค่อนข้างจะแข็งกร้าวแล้วก็ยืนกรานหนักแน่นอยู่นานพอสมควรจำได้ใช่ไหมครับตอนเมษาที่มีภาษีตอบโต้
อืม ค่ะ จำได้ค่ะ ค่ะ
นะรวมทั้งจีนเองช่วงนั้นด้วยนะแต่รอบนี้ปรากฏว่าโอ้โหยังไม่ทันแบบ ผ่านเข้าไปครบอาทิตย์นึงเลยนะ 2-3 วันคุณทำใจร้อนแล้วนะเพราะว่าตลาดเนี่ยลงมาแล้วนะครับอาจจะแบบลงมาพอสมควรแล้วถึงเส้นค่าเฉลี่ย10วันแล้วเอากลับดีกว่าอะไรเงี้ยนะเหมือนรู้หรือเปล่าไม่รู้นะก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่าสรุปก็คือว่าเขาก็เลยแบบมีท่าทีที่ผ่อนปลนตลาดก็เลยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะแต่ว่าถ้าดูในรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะเห็นได้ว่าทั้งจีนแล้วก็สหรัฐก็มีการคิดค่าธรรมเนียมนะท่าเรือของแต่ละฝ่ายเองเนี่ยเพิ่มเติมให้กับทางด้านของทั้งสหรัฐแล้วก็จีนเองด้วยแล้วก็รวมถึงเมื่อคืนนี้เนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองก็มาบอกว่าก็จะมีการ
อืม <chuckles>
ไม่นำเข้านะน้ำมันพืชจากจีนตอบโต้จากการที่จีนเนี่ยไม่นำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐเนี่ยทุกคนก็เลยกังวลว่าเอ๊ะมันเป็นรอบใหม่อีกหรือเปล่านะที่เกิดขึ้นมานะซึ่งตอนแรกคลื่นลมสงบนะ
ค่ะ อ้อ
valuation ต่างๆมันก็ค่อนข้างจะตึงตัวนะก็ดูค่อนข้างจะ
อืม
แพงอ่ะถ้าพูดง่ายๆนะสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงที่ขึ้นมานะรวมถึงนะที่คุณเมย์บอกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยนะก็ไม่แน่ใจว่ายังปลอดภัยหรือเปล่าอย่างทองคำ
ค่ะ อืม
นะครับนะเพราะมันขึ้นมา 4,000 กว่าเหรียญแล้ว
ค่ะ
นะครับนะจะ 4,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะครับซึ่งจริงถ้ามามองจากราคาที่เหมาะสมนะของราคาทองคำเองเนี่ยต้องบอกว่าราคาเหมาะสมทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นกับว่าแต่ละ house ให้ราคาที่เท่าไหร่เพราะมันไม่สามารถประเมินมูลค่าโดยวิธีแบบ PE discount cash flow อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนตัวหุ้นได้นะครับหรือเหมือนตลาดแต่ละตลาดได้นะแต่ก็ถ้าเราดูจากของ
อืมๆ
Bloomberg Consensus เองเนี่ยเขาจะให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยนะครับของราคาทองคำในปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3,450 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะ 3,450 ดอลลาร์ต่อออนซ์เองนะครับแต่ถ้าเรามองไปปีหน้านิดหนึ่งนะครับปีหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
Bloomberg Consensus ก็ให้เป้าหมายที่ประมาณ 4,200 นะครับเหรียญต่อออนซ์แล้วนะครับนั่นก็คือตอนนี้แทบจะเรียกว่าจะขึ้นมาชนเป้าหมายของปีหน้า 2026 ปลายปีเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะก็จะเห็นได้ว่าทองคำดูเหมือนอาจจะไม่ได้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะแต่ว่า
โอ้
ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าถ้าดูในค่าของตัว correlation coefficient ต่างๆ ค่าสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับสัมพันธ์สหสัมพันธ์นะก็คือพูดง่ายๆแล้วคือว่ามันยังเป็นตัวผลตอบแทนที่อยู่ตรงกันข้ามกับทางด้านของตัวตลาดหุ้นนะในอดีตนะคือพูดง่ายๆตลาดหุ้นลงทองคำขึ้นเนี่ยนะถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ยังมองตัวนี้เป็นตัวสินทรัพย์ปลอดภัยรวมถึงทางด้านของตัวประเทศต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ธนาคารกลางก็ยังมองว่าทองคำก็ยังเป็นถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยแล้วก็ใช้เป็นทุนสำรองได้นะครับและดีกว่าถือสกุลเงินดอลลาร์หรือดีกว่าถือพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเองซึ่งทุกวันนี้ก็ยังโดน
อืม
government shutdown อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็เลยมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะที่ทำให้มีแรงซื้อเข้ามานะรวมถึงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจากสถานการณ์สงครามต่างๆนะก็ถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะครับทองคำอาจจะดูมีลักษณะของตัวการ
ค่ะ
diversify หรือการกระจายความเสี่ยงได้ระยะสั้นๆแต่ถ้าดูจากในแง่ของราคาที่ขึ้นมาไกลนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวทองคำเองเนี่ยใกล้กับเป้าหมายที่ Bloomberg Consensus ให้ไว้แล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็น ตัวสินทรัพย์ที่ดูมีความปลอดภัยมากนักถ้าดูในมุมมองแบบนั้นนะครับแต่มันก็อาจจะนักลงทุนจะไม่มีทางเลือกมากนักนะอาจจะต้องไปมองในฝั่งของพันธบัตรเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในทางเลือก
อืม
นะครับก็ต้องดูกันนะครับนะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดไว้หรือเปล่านะครับหรือว่าตอนนี้มัน price in ไปในตลาดพันธบัตรมากน้อยแค่ไหนซึ่งเราก็มองว่าพันธบัตรก็ยังถือว่ายังน่าจะโอเคอยู่นะถ้าเทียบกับราคาทองคำนี้ซึ่งก็มองว่าโอ้โหมันก็น่าจะสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของอันแรกนะครับที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณทรัมป์ก็ออกมาอาละวาดมาพูดอะไรไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆผมคิดว่ามันเป็น
อืมๆ
noise ระยะสั้นมากกว่านะครับนะก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสในการเข้าซื้อนะถ้าตลาดมีการปรับ
อ๋อ ค่ะ อา
valuation ลงมาให้มันไม่ตึงตัวมากขึ้นก็คือหมายความว่าย่อลงมาบ้างทั้งในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับหรือทางด้านของฝั่งจีนเองก็ตามนะถ้ามีการปรับในเรื่องของตัวการประเมินมูลค่าให้มันต่ำลงมาเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสเข้าซื้อครั้งใหม่ได้นะครับซึ่งจริงๆก็มีรูปให้ดูนะครับนะเดี๋ยวให้รูปให้คุณเมย์ดูนิดหนึ่งนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับนะถ้าดูจากในกราฟเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าที่วงๆเนี่ยนะครับนะก็อาจจะเป็นตัวที่เป็นตลาดที่มี earning ไตรมาส3นะที่คาดว่าจะออกมาดีนะแต่ถ้าเมื่อกี้เราพูดถึง valuation เองต้องบอกว่าทำไมถึงตึงตัวก็คือว่าตอนนี้เนี่ยในฝั่งของทั้งสหรัฐอเมริกาเองนะครับนะตอนนี้ upside ก็เหลือประมาณสัก 11% นะก็จริงๆก็ถือว่าเหลืออยู่พอสมควรนะแต่ตลาดอื่นๆเนี่ยหลายที่เนี่ยมันเริ่มตึงตัวไปแล้วอย่างเช่นญี่ปุ่นที่ขึ้นมาแรงก่อนหน้านี้เวียดนามนะที่ขึ้นมาแรงก่อนหน้านี้นะสหรัฐอเมริกาเองก็ถือว่าก่อนหน้าที่มีการปรับฐานลงมาเนี่ยนะ upside เหลือไม่ถึง 10% นะก็ทำให้มีการปรับฐานลงมาบ้างนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าดูจาก valuation ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะคลี่คลายลงมาบ้างนะในทางที่ดีขึ้นแต่ว่าจะขึ้นไปได้ต่อจากนี้หรือไม่ก็ขึ้นกับงบไตรมาส3นะครับว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่วงให้ดูนี่ก็คือเป็นตัวที่ประเทศที่คาดว่าจะมีงบไตรมาส3ออกมาดีนะกำไรเติบโตดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแน่นอนประเทศแรกนะสหรัฐอเมริกานะทุกรอบต้องติดมานะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
Bloomberg Consensus คาดว่างบของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเองจะเติบโตได้ 8% year on year แล้วก็ 9% Q on Q
โอ้โฮ
นะถือว่าเติบโตสูงนะครับตอนนี้เทียบกับตลาดของ
ค่ะ
develop market ด้วยกัน
เออ
นะเช่นเดียวกับญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็เติบโตได้ดีนะ 12.6% year on year แล้วก็ 14.5% Q on Q
อืม
นะแต่ถ้าดูงบอย่างเดียวไม่ได้นะต้องดู valuation ประกอบด้วย ซึ่งจะเห็นว่าญี่ปุ่นขึ้นมาเทรด PE 23 เท่าแล้ว นะตรงระดับประมาณสัก 47,000 จุด
ค่ะ
นะครับแล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปี 19 เท่าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว
อืม
นะถ้าเทียบกับ2สหรัฐอเมริกาเนี่ย 22.5 เท่า ค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปี 20 เท่า นะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยญี่ปุ่นขึ้นมาสูงมากนะครับแล้วก็upside
รวม อืม
เหลือจำกัด เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับนะแม้ว่าจะงบออกมาดีก็ตามแต่valuation มันเริ่มตึงตัว จะต้องรอให้มันย่อลงมาแถวๆ45,000 46,000นะครับถึงจะเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรรอบใหม่นะครับในขณะที่เวียดนามเนี่ยกำลังจะโตดีมากคือ
ค่ะ
17% year on year แล้วก็ 20% Q on Q
อืม
นะก็เป็นประเทศที่ กำไรเติบโตสูงแน่นอนอย่างที่เราทราบแล้วว่า GDP ก็ออกมาดีนะครับรัฐบาลก็ประกาศปรับเป้า
อืม
GDP เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปใน
ค่ะ
FTSE Emerging Market นะ Effective ก็กันยาปีหน้านะแต่ upside เป็นไงครับแทบไม่เหลือละ
อ๋อ
0.3% ที่เราพูดมาต่อเนื่อง
เออใช่ค่ะ
นะครับนะใกล้ๆเป้า 1,800 ของเมย์แบงค์แล้วที่วันนั้นยังคุยกับคุณเมย์เลยนะว่าโอ้เมย์แบงค์ให้ 1,800 ตอนนั้นชาวบ้านยังให้ 1,600 อยู่เลยพูดถึงเมย์แบงค์เวียดนามนะครับนะ
ใช่ ค่ะเออ
มาถึงแล้วครับมาถึงเป้านะใกล้ๆ
มาแล้วอืม
1,800 ขึ้นไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ขยับเป้านะครับนะเขามองว่าโหมันตึงมากแล้วนะคงเทรดอยู่ในกรอบตรงนี้ 1,700 ถึง 1,800 ไปก่อนนะสำหรับทางด้านของตัวตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกรวมความนะครับว่า เมื่อมีการปรับฐานจากทางด้านของสงครามการค้ารอบใหม่เนี่ยเราคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะหันมาเจรจากันได้นะครับนะไม่น่าจะมีอะไรหนักหนาเพราะว่าที่คุยกันมา 4-5 รอบเนี่ยก็น่าจะ เห็นอะไรมากขึ้นนะแล้วรอบนี้ก็จะเป็นน้อยสั้นๆ แล้วก็เดี๋ยวต้องจับตาดูในการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้นะครับนะในสิ้นเดือนนี้นะ31 ตุลาถึง
ค่ะ
1 พฤศจิกายนนะว่าคุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงจะมีการพบปะผู้นำสุดยอดผู้นำจริงหรือเปล่า แล้วก็มีการคุยกันยังไงบ้างนะแต่ก่อนหน้านั้นสัปดาห์หน้าก็จะมีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะครับนะซึ่งก็อาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาได้ เพราะว่าล่าสุดเมื่อเช้านี้จีนก็ออกตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมครับนะกับทางด้านของตัวCPI แล้วก็ PPI ออกมาเนี่ยไม่ดีนะต่ำกว่าตลาดคาดก็เลยมองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่สัปดาห์หน้าจีนอาจจะมีการออกมาตรการอะไรมาหรือเปล่านะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะก็ถือว่าเป็น timing ที่ดีนะครับวันนี้ก็เห็นตลาด จีนแล้วก็ตลาดฮ่องกงเนี่ยฮั่งเส็งก็เลย rebound กลับรวมถึงทางด้านของตัวสหรัฐอเมริกานะพวก future ต่างๆก็ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะซึ่งจริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่คุณทรัมป์มาทำท่าทีผ่อนปลนอย่างเดียวนะครับแล้วเมื่อวานมันก็มีเรื่องของคุณเจอโรมพาวเวลด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะที่มาบอกว่าจะยกเลิกการทำ QT แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็จะทำให้ภาพของตลาดเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้นนะเราก็ยังเชื่อืว่า
อ ม
สินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นเนี่ยยังสามารถที่จะลงทุนได้ โดยเฉพาะเราก็ยังโฟกัสในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนถ้าย่อลงมาก็ยังเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับ
อาโอเคค่ะถือว่าคลี่คลายไปเยอะเลยเราเลย มองข้ามคุณเจอโรมพาเวลไปด้วยนะคะ <laughs> ในรอบนี้นะคะก็เลยทำให้ตลาดมันก็ดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเรายังคง
ครับ
call พอร์ตไว้ตาม flow รายใหญ่ว่ายังเป็น DM คือสหรัฐแล้วก็ในตัวของจีนเองนะคะอันนี้
เป็น emerging market ใช่ครับ
ค่ะจีนถ้าเทียบระหว่างฮั่งเส็งฮ่องกงที่วันนี้ดีดมา
ครับ
2% และตัวของ
ครับ
A-shares ที่เป็นตัว Shanghai Composite อันนี้ควรจะต้องยังไงดีคะ
ครับ คงต้องห่างเซ็งแล้วล่ะครับนะ
ห่างเส็งโอเค
คือตอนนี้ พูดง่ายๆเลยครับว่าบ้านเราเองเนี่ยนะครับนะก็อาจจะคุ้นเคยกับหุ้น tech ของทางด้านฮ่องกงนะฮะก็มีรูปนี้สั้นๆให้ดูกันเพราะเวลาจำกัดแล้วนะครับฮั่งเส็ง
ค่ะ ค่ะ
Tech เมื่อเทียบกับ NASDAQ 100 ของสหรัฐอเมริกานะครับนะรูปนี้ได้ทางด้านของ
อืม
partner เราก็ผมเอารูปมาจาก SCBAM มานะครับนะเขาก็มา
ค่ะ
present ให้ดูว่าทางด้านของฮั่งเส็ง Tech เนี่ยปัจจุบันนี้
อืม
PE เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับนะครับ NASDAQ 100เนี่ยซึ่งเป็นหุ้น tech ของอเมริกาเองก็ระดับของ PE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.82 เท่านะก็คือพูดง่ายๆเลยว่าอันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
PE นะ PE เปรียบเทียบกันนะครับก็คือต้องบอกว่า PE ของฮั่งเส็ง Tech หารด้วย PE ของ NASDAQ
อืม
นะอยู่แค่ 0.82 เท่า ค่าเฉลี่ยย้อนหลังที่ผ่านมา 5 ปีอยู่ที่ประมาณ 0.9 เท่านะคือพูดง่ายมี
ค่ะ
upside กว่า 10% ที่ขึ้นไประดับค่าเฉลี่ยย้อนหลังเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฮั่งเส็ง Tech เนี่ยนะครับนะหรือหุ้นในดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยยังดูน่าสนใจนะถ้ามีในเชิงเปรียบเทียบส่วน
โอเค
A share อาจจะไม่ได้มีหุ้น tech ไม่ได้หวือหวามากนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าฮั่งเส็งลงมาลึกกว่าน่าสนใจมากกว่าครับ
อ่า โอเคขอขอบคุณคุณกิติชาญด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ